สวัสดีครับ ฝนช่วงเย็นนี้นะครับ ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เตรียมตัวรับฝนจากเพชรบูรณ์นะครับ ฝนจากเพชรบูรณ์จะเคลื่อนที่ ผ่านเข้ามาที่จังหวัด ขอนแก่นนะครับ บางบางอำเภอแล้วก็ชัยภูมิ นะแล้วก็ฝนจาก ขอนแก่นนี้นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ลงมาด้านล่าง นะครับ มีสุรินทร์ด้วยนะครับ สุรินทร์ก็จะมีช่วงเย็นๆนี้นะครับ มีอำเภอเมือง อำเภอลำดวนอำเภอสังขะ นะครับ ส่วนดึกๆนะครับ ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน ฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ นะครับ อุบลด้วย นะฮะ ภาคอีสานช่วงนี้นะครับ อีสานตอนกลางอีสานตอนใต้ยังคงมีฝนอยู่นะครับ ที่ไหนฝนตกบ้างรบกวนพิมพ์มาหน่อยนะครับ คืนนี้รับฝน